ปัญดาเพื่อนบิณฑษสมณีทั้งหลาย่อญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังสำหรับวันนี้ที่บันทึก ก็ยังเป็นวันที่2 4ที่23กรกฎายม2527แล้วก็อาการป่วยไข้ามาซบายยังก็เสร็จหน้าที่แล้วเห็นว่าเวลาใกล้ๆจะจบเสียงกระแลม M.I. ็มไอหากสเสด็จจำลาย <c oughs> แ้่เรือาการเสยมหาในคอมากและเกินแล่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชีวิตของผมมันจะอยู่ได้สักกี่วัน ฉะนั้นมีอะไรบ้างพอที่จะคุยสู่กันฟังในชีวิตของผมนับกันี้ไปผมจะพูดไว้เรื่อยๆจนกว่าจะจบเกมพูดต้นปลายทบทวนไปหาต้นต้นต้น,น,นบ้างปลายบ้างสละตัวโอกาสการจังหวะจังหวะที่จะพูดมันจะเหมาะสมเพื่อเล่าสู่กันฟังไป็นเ,เรื่องของลุงตาแก่คนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วแม้แต่เป็นพระ ก็ยังไม่มีความหมายสำหรับพระด้วยกันมากมายพร,พระด้วยกันอาจจะเพาะส่วนน้อยนะส่วนน้อยแต่ก็หลายเสียงเขากล่าวหาว่าผาอวดอุตริมนุสธรรม <c oughs> <c oughs> ในการอุตริมนุสธรรมทำอันยิ่งที่บุคคลอื่นไม่มีอันนี้ผมไม่มีอะผมมีธรรมะที่จะบ้านเขามีกันแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาความรู้ที่ผมแนะนำมาแนะนำท่านเอามาสอนกันในเวลานี้คนอื่นเขาได้มาเยอะเขาได้มาก่อนผมเยอะเขามีกันและเวลานี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็มีความฉลาดมากมีปัญญามากสามารถปฏิบัติได้คล่องแคล่วถ้าว่าวท่านัหลายไม่รู้ผมก็ไม่โพด ไอ้นี่ท่านรู้ตามแบบฉบับก็องค์สมเด็จพระบรมครูคือพระพุทธเจ้าตอนที่พระมุคลาเจออหิเปรตหรือเปรตต่างๆเมื่อพระโมกคลามาถามท่านมีพระลักษณะถามพระมุคลาพระโมคคัลลาบอกว่าไปถามเราต่อหน้าพระพุทธเจ้าเถอะเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศจบพระลักษณะก็ถามพระโมคคลา พระโมกคัก็ลายก็นแสดงก็ถามพระพุทธเจ้าต่อพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าเปรตตนนี้แต่ถาคตเคยเห็นแล้วตั้งแต่วันบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณแต่เวลานั้นคนอื่นยังไม่รู้แต่ถาคตก็ไม่กล้าพูดแต่เวลานี้มุกลาเป็นพยานรู้แล้วเห็นแล้วเป็นพยานแต่ถาคตก็กล้าพูด ท่านยังทรงพยายกรณ์เหตุความเป็นมาของเปรตทั้งหลายว่าทําความชั่วอะไรไปบ้าง <c oughs> อันนี้ก็เหมือนกันความจริงความรู้นี้ผมได้มาตั้งแต่อายุเจ็ดปียังไม่บทเรนย,ยังไม่บทพระคนก็เ,เลยว่าเป็นนงเป็นเนมานานนะไม่จริงไอ <c oughs> ้อย่างนี้ไม่จริงผมได้มาตั้งแต่ตอนโน้นผมก็มาเล่าสู่กันฟังตอนนี้ แต่ว่าพระเจ้าทรงยืนยันอีกเรื่องหนึ่งที่บรรดาพระทั้งหลายในสมัยนั้น <c oughs> ตาพากันโจทย์หาว่าพระโมคคัลลาโอ,โอตริมนุสธรรมพ้นสภาพเจตความเป็นพระพระพเจ้าก็ทรงยืนยันว่าโมคคัลลาลูกตถาคตรู้จริงไม่เป็นอบัติตามนั้นจากนั้นึงไมว่าผมจะมีความรู้อย่างเป็ดไม่เหมือนพระโมคคัลลา <c oughs> ก็ามาเล่าสู่กันฟังตามภาษาเป็ดๆในเมื่อพูดความจริงทั้ายะหาว่าหมดสภาพความเป็นพระก็เป็นเรื่องของท่านฉะนั้นท่านผู้นั่งกับผมก็เป็นพระกันคนละพวกผมเป็นพระที่มีความรู้มั่งผมก็มาแนะนํากับพวกคุณท่านถือว่าความรู้ที่มีจริงในพระพุทธศาสนาเป็นของไม่จริงก็เป็นเรื่องของท่านที่ท่านคัดค้านคาคสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าผมหรือท่านจะเป็นเถนใบาลานเปล่าก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์กันเองท่านผู้ใดยอยากจะพิสูจน์ก็ได้การพิสจน์ไม่ใช่มานั่งถามกันใช้กำลังใจเขจยาเจตปริยญาณเป็นเรื่องไม่ยากเป็นเรื่องไม่ยากท่านเทศสอนคนอื่นได้ทำไมท่านทำไม่ได้หรืออันนี้ไมไ่ต่อว่าท่านนะ คุยพวกท่านอันหลายฟังท่านอันหลายที่ปฏิบัติแบบนี้ก็ระมัดระวังแบบผมแต่ท่านจะถามว่าในเมื่อถูกโจมตีแบบนั้นผมจะมีความรู้สึกยังไงเรื่องถูกโจมตีแบบนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่กระเทือนใจผมผมก็มีความรู้สึกตามคําโบราณแต่คนตาบอดกับคนตาดีแต่ไม่สว่างนัก ตาพราปรางปลาจะรู้จักคนเป็นคนรู้จักสัตว์เป็นสัตว์รู้จักผู้หญิงผู้ชายรู้จักคนขาวคนดำรู้จักคนสูงคนตำ่ำก็มีความรู้สึกมีความเข้าใจต่างกับคนตาบอดคนตาบอดท่านถือก็ท่านเราไว้ว่าคนตาบอดคําช้างคนตาบอดสี่คนเธอไม่รู้จักว่าช้างรูปร่างเป็นยังไงในเมื่อคนหนึ่งเขาไปจับขาช้าง ที่ก็ร้อนแต่โกรธบอกเอ้ยช้างรูปร่างมันสาวโว้ยอีกคนหนึ่งไปจับงาช้างวอช้างมันไม่แหลมว่ะอีกคนหนึ่งไปจับหงช้างว่าเอ้ยไม่ใช่ช้างมันเปล่งอีกคนหนึ่งไปจับหางช้างรูปไปแล้วว่าเออไม่ใช่ไม่ใช่ช้างมันไม่กวาด <c oughs> ก็รวมความว่าคนตาบอดทั้งสี่คนไม่รู้จักช้างทั้งตัว <c oughs> แต่ว่าคนแม้แต่ตาไม่ดี ตาพราดฝ้าตาฟังยังพอเห็นยังรู้จักรูปร่างของชางอ้างไป็นยังไงความเข้าใจมันก็ไม่เหมือนกันดังนั้นคนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาถือแต่ตำรายอย่างเดียวพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเห็นใบลานเปล่านั่นก็หมายความได้แต่ใบลานคือตัวรังสือไม่เข้าใจตามความเป็นจริงไม่หมดความสงสัย เึงตองกันข้ามกับคนที่ปฏิบัติตามประธรรมาำคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมมีความเข้าใจในคำสอนตามความเป็นจริงบ้างถึงแม่ไม่มากถึงแม่ไม่มากอย่างเป็ดๆก็ยังพอรู้บ้างหมืกนกับคนหรืา่าอยาเปรียบเทียบแล้วก็แม่ครัวหรือท่านสุภาพสตรีที่เป็นแม่บ้านคนอื่นคนหนึ่งอ,อ่านตำราทำกับข้าวทำนนขนมคล่องตัว หมายความแกงอะไรต้มอ,อะไรขนมแบบไหนทำยังไงอธิบายคล่องแคล่วต,ตามตำราแต่ก็ไม่เคยไม่เคยทํากับข้าวเลยอีกคนหนึ่งไม่เด็ดปฏิไม่เด้ดเรียนตํารามากเรียนบ้างเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรับฟังแัะคําสอนมาจากวิดามรรดา <c oughs> ให้หูหาหารด้วยมือมาตั้งแต่เด็กคนสองคนนี้มีผลต่างกัน คนมีแต่ตำราไม่เคยได้กินอะไรเลยไอย้คนเริ่มทำมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เลิกต้มคลงต้มต้มส้มต้มต้มยำเป็นผลอาหารเล็กๆ็ก,กน้อยเบื้องต้นมาถึง,ถง,ถงที่สุดเขาได้กินทุกอย่างเขาได้ทําทุกอย่างแล้วก็มีความรู้ตามความเป็นจริงข้อนี้ชั้นใดความหนักใจของผมไม่มีในฐานะที่ท่านหลายโจมตีผม ความจริงผมไม่ถือว่าท่านจโจมตีผมที่ผมไม่หนักใจผมถือว่าท่านจโจมตีพระพุทธเจา้าเพราะว่าความรู้ในพระพุทธเจา้าสอนมาในเมื่อพระพุทธเจา้าสอนมาท่านเห็นว่าไม่ดีท่านก็โจมตีพระพุทธเจา้าเองท่านก็นินทาว่าร้ายพระพุทธเจา้าเองอา <sque> จาถามว่าหาว,ว่าท่านบนนั้นไม่ครบความจริงครบหรือไม่ครบไม่ได้มีความหมายทั้งนี้อะไรก็เพราะว่า ผมบทมาเนี่ผมเลี้ยงตัวเองนะญาติโยมพุทบริษัทท่านสงเคราะห์ผมมาพระพวกนั้นแม้แต่หน้าก็ยังไม่เคยเห็นกันวาจาก็ไม่เคยกล่าวไม่ได้เข้าบทบทสักเม็ดเดียวก็ไม่เคยส่งให้ผมจะหนักใจอะไรกว่าคนที่ไม่มีสาระสําหรับผม รวมความผมมีความรู้สึกว่าท่านผวกนั้นเหมือนเศษกยะยอันหนึ่งที่ก็ทิ้งแล้วกยไวกลาจากตาผมผมมองไม่เห็นเสียงของท่านจึงไม่มีความหมายถ้าถามว่าตาบังเอิญท่านจะรวมตัวกันมากล่าวร้ายกับผม้าไปผมหมดสภาพความเป็นพระยังไงไงผมก็ไม่หมดสภาพความเป็นพระไม่เมื่อไม่หมดเมื่อท่านไม่กลางการครบผมก็แยกนกายซึื่อมหมดเรื่องผมพร้อมเสมอ เพราะมาหลายสิบปีแล้วอยากจะแยกในกายแต่ว่าท่านที่ดียังมีอยู่มากผมไม่หนักใจเรื่องนี้ก็เลยคุยกันเรื่องบ้าทองต่อไปในการบ้าทองอมของผมเนี่ยมันกว้างขวางมากแต่ก็ไปม,มีบรรดาท่านวกนี้แหละหาว่าโอ,อตริมนุสธรรมเกยก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นใครถ้ารู้ตัวเขาจะไปคุยที่วัด ว่างๆจดหมายมาก็ได้ครับว่าท่านอยู่กันที่ไหนถ้ามีความเห็นยังไงท่านบวชในศาสนาไหนปฏิบัติแบบไหนตามศาสดาของท่านเราอยากจะพบกันจริงๆน้ามาคุยต่อไปดีกว่าพูดมากจะหนักเพราะคนที่ไม่คบกันในพูดได้หนักยังไงไงผมก็ไม่คบพูดท่านตงนั้นแม่ ต่นีพราะอะไรเพราะว่าผมไม่เห็นประโยชน์สำหรับคนพวกนี้เลยมีแต่ทำลายความดีของพระพุทธศาสนาพูดเปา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 นพูดได้แต่ความดีเบื้องหลังญาโยมพุทธบริษัทรู้แล้วอาน,นาคตาตังสยานดูก็ได้ว่าท่านพวกนั้นจะตายแล้วจะไปทางไหนเรียบร้อย ในปัจจุบันนีดิทำความดีความชั่วอะไรไว้ภาพจะปรากฏชัดไม่ตั้งรู้จากหน้ารู้แต่เหตุว่าท่านปุกนี้โจมตีผมด้านนี้รู้แค่นน้อยากจะทราบเลยพวกนี้คนนี้คณะนี้ใครมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอยู่ที่ไหนได้วกสมีความดีความชั่วเบื้องหลังมีอะไรบ้าง กรรมทั้งหลายที่ทำจะสนองท่านเวลาที่ท่านไปแล้วท่านจะไปอยู่ที่ไหนเรื่องไม่ยากแต่ความจริงเวลานี้ครวาดเขารู้กันเยอะเนี่ยผมเอาความรู้อันนี้มาแจกครวาญก็เป็นความรู้เล็กๆแต่น้อยในพระพุทธศาสนา <c oughs> <c oughs> จะทำให้บนรดยญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายท่วโดยท่วหนามีความเข้าใจในพระศาสนา เลือกนาที่ดีหวานพืชจะได้มีผลมากมากนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอนมโนโมยิธิก็เหมือนกันหาว่าผมทำเละเลยเถิดไปโอ,โอตริมโนสธรรมแต่ผมจะไปแปลกอะไรนั้นเมื่อญาติโยงพุทตบริษัทท่านทำกันได้บรรดาพระสงค์ท่านหลายทำกันได้เป็นของไม่แปลกเป็นไนว่าพึงเข้าใจว่านักบวชที่จะแสดงว่าแต่งตัวคล้ายคลึงกัน บางทีทําหน้าตายเหมือนพระอรหันต์แต่ปั๊บภายในบางทีมันเลวยิ่งกระเปรกก็มีนี้ก็มาคุยกันเรื่องทองคํทาทองคําแหล่งที่ว่านี้สนแสดงปฏิหารบ่อยๆความจริงไม่ใช่ทองคําแสดงเป็นเทวดาที่รักษาสแสดงเรื่องเป็นอย่างนี้ในเมื่อถึงการเวลาที่ไปพบทองคําที่นั่งเข้า ผมก็ถามท่านถามท่านทามามรา่องค์ที่ตอบก็คือท้าวเวสสุวรรณถามว่าทองท่านหลายเหล่านี้จะมีประโยชน์กับประชาชนชาวไทยเมื่อไรเวลานี้ประเทศชาติอยู่ในความยากจนเข็นใจคนแรงแค้นประชาชนน่าจะผึงได้่านก็นแต่ว่าถ้าให้ประชาชนคนไทยเวลานี้คนไทยเกือบจะไม่เหลือเลยจะตายกันเกือบหมดทั้งชาติ ส่วนที่มีชีวิตอยู่ก็จะตกเป็นทาสของชาติอื่นก็เลยถามว่าทองนี่มีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนท่านบอกว่าทองก็แค่วัตถุจะมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนไม่สําคัญสําคัญว่าคนไทยจะยังมีความโลภเห็นทองเข้าก็จยฆ่ากันหนักเหมือนแรกดีบุกที่เขาศูนแร่ดีบุกที่เขาศูนนั่นฆะ่ากันตายกันเป็นร้อย แต่ว่าถ้าทองคำนี่ยมันจะตายกเกือบทั้งชาติมึงแย่งกูกูแย่งมึงฆ่ากันไปฆ่ากันมาถ้ากําลังชาวไทยอ่อนลงเพราะขาดความสามัคคีมีความโลภเป็นเหตุก็ทําให้ตามประเทศบุกรุกเข้ามาไม่มีใครจะต่อต้านได้โอนิสุดทองทั้งหมดจะเป็นของชาวต่างประเทศน่าดู ละคนไทยที่เหลือก็ต้องเป็นท่าเขาไอ้ทองก็ไม่ได้กินก็จะไม่มีกินเขาจะใช้อย่างท่าเขาจะข่มขู่อย่างทาาท่านบอกว่าถ้าคนไทยดีกว่านี้เมืออ่อไหรทองนี่ใช้ได้เหมือนนั้นถามว่าปริมาณทองมีสักกี่ตันท่านบอกท่านบอกว่าถ้าหมื่นตันนี่มันยังไม่หมดถึงครึ่งโอ้โหแล้วทองคําคธรรมชาติไม่มีคาว่าหมด มันยังก่อตัวเกิดอยู่เสมอถามว่าเหตุที่ทองก่อตัวเกิดเป็นตัวเขาอา,อาศัยอะไรเป็นเหตุท่านก็บอกให้ฟังแต่ผมจะไม่บอกในเวลานี้ <c oughs> ใครถามต่อไปก็ไม่บอกเพราะว่าก็วิชานี้นักธรณีวิทยาเขาทราบันอยู่แล้วธรณีวิทยามีความรู้ด้านดินมันน่าจะทราบว่าทองเกิดจากอะไรเขาจะรู้ผมนี่ขี้เกจเอา ไอ้ตำราเป็ดๆไปพูดให้เขาฟังหลังจากนั้นแล้วผมก็ถามทั้งทองทั่วประเทศท่านก็พาดูหมดทั้งทองคำธรรมชาติทั้งท,งทองที่ปรงแต่งแล้วล้อมแล้วเป็นสร้อยก็มีเป็นแท่งก็มีอู้เป็นเพชรนิงยินดาเยอะแยะโรยจัดผมนึกนึกยิ้มในใจว่าแค่ทองอย่างเดียวประเทศไทยก็เป็นมหาเศรษฐีของโลกแล้วไม่ต้องแลกอ,อื่น ยังน้ำมันอีกยังแก๊สอีกอย่างแร่ต่างตาโอ้โหมหาศาลผมยิ้มบ้าอยู่คนเดียวไอ้เรื่องทองนี่ใครไม่ยังไม่มีใครว่าบ้าเนี่ยผมเลยต้องบ้าคนเดียวยิ้มยิ้มชื่นใจว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าคนไทยจะดีตอนนี้มาผลของการฝึกมโนวยุทธิผอยากจะพูดราพูดซะตอนนี้เลยว่ามีผลดียังไง มโนยิทธินี่เป็นความดีทางพุทธศาสนาจะต้องคนที่ได้จะต้องทรงศีลบริสุทธิ์หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายตายแล้วถ้าเราทำดีไว้เราก็จะไปสู่ที่ดีทำชั่วไว้แล้วก็ไปสู่ที่ชั่วที่มีทุกข์เรียกว่าถ้าอยู่ก็อยู่เป็นคนดีตายเป็นผีก็เป็นผีดี เมื่อมีความรู้สึกว่าจะต้องตายเราจะไม่ยอมคําว่าตายไม่ยอมไปอบายภูมิก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งมีความเคารพแน่นอนนี่หลักสูตรหลังจากนั้นก็มีศีลบริสุทธิ์อารมณ์จริงๆต้องหนึ่งไม่ทําลายศีลด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศีลสามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้ว ละเวลาต้องการให้จิตสะอาดเบื้องต้นก็ต้องระง,งับนิวรณ์ห้าประการได้ทันทีทันใดยามปกติจะไม่ยอมนิวรณ์ห้าประการเป็นเจ้านายบังคับใช้จิตของเราจิตของเราต้องมีกําลังเหนือนิวรณ์ห้าประการไว้เสมอนิวรณ์ห้าประการคือหนึ่งไม่เมาในรูปเสียงเิ้นรสสัมผัสเกินพอดีสองไม่คิดประทุษร้ายบวกคนอื่น สมไม่ห่วงเวลาทําความดีสี่จิตไม่พุ่งสั้นพุ่งพล่านเกินไปใช้กําลังใจคิดอยู่ในขอบเขตของความดีห้าไม่สงสัยผลการปฏิบัติของความในความดีหลังจากนั้นต้องทรงอารมณ์ตามนี้อีกท่านนั้นหลายที่ฟังจำไหมนะครับ <c oughs> หาว่าท่านทรงอย่างนี้ไม่ได้ สมาธิความรู้ต่างๆที่าได้ไมัจะสลายตัวถ้าทรงไว้ได้ผมขอยืนยันว่าต้องการใช้เมลัยก็มีวันนั้นอารมณ์อารมณ์มต่างๆที่ได้ไว้ทั้งหมดจะทรงตัวตลอดไม่ตลอดเวลาไม่ถอยหลังมีถ้าก้าวหน้าขึ้นไปหลังจากนั้นกําลังใจของถ้าวันนั้นต้อง,งทรงรมวิหาร4ี่เป็นปกติเรื่องนึงจิตคิดไ้เสมอว่า,วาเราจะเป็นมิตรดีของคนสัต์ทั้งหลาย ไม่คิดประทุษร้ายใครมีแต่ความรักไม่ใช่เกลียดเห็นคนก็รักคนเห็นสัตว์ก็รักสัตว์เห็นวัตถุก,ก็รักวัตถุไม่คิดทำลายทรัพย์สมบัติของใครหมด <c oughs> ในบริการในสังกรุรน,นามีความสงสารตั้งใจไว้เสมอว่าจะสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์และสัตว์เพื่อนลมโลก ให้มีความสุขแต่งกำลังถ้าโอกาสมีสทรัพย์สินมีปัญญามีถ้าเขาขาดวัตถุเรามีวัตถุเราจะให้วัตถุถ้าไม่มีวัตถุเราจะให้แรงกายช่วยถ้าแรงกายเขาไม่ต้องการเราจะให้แรงปัญญาช่วยเป็นปัจจัยสร้างความสุขร่วมกันแล้วก็สามมุตตายเราจะไม่อิจฉาจะเสียใครหินคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วย เรเบรคขาเห็นคนอื่นเพี้ยงพรำเราจะไม่ซ้ําเติมให้มีทุกข์มากไปกว่านั้นเราจะวางเฉยเจจิตพร้อมจะช่วยเหลือไปเสมอนี่นักเจริญมโนยุทธิทุกคนต้องทรงอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติคำว่าปกติมันทุกลมหายใจเขาออกให้ส่งตัวอย่างนี้สมาดผลก็สมาธิทิ่นได้จะไม่มีการเสื่อม แต่ว่าผมก็มายืนยันว่าทุกคนที่ก็ฝึกไปได้เนี่ยเขาจะรักษาได้ทุกคนบางคนก็ปล่อยสลายตัวซักกมีบางคนก็ไม่มาเอาจริงเอาจังมาแค่วันเดียวปุ๊บปับป๊บปับ๊บแล้วก็ไปคล้ายๆจะมาลองท่านพวกนี้ผมถือว่ายังไม่จริงจังกับพระพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นเกณฑ์บังคับไม่อยากไม่ใช่อยากให้เขามาปฏิบัติแต่ว่าผลก็าคู่ปฏิบัติมีอยู่แล้ว ต่รก็ทําไปอย่างนั้นไม่ใช่เราสลายตัวเมื่อสลายตัวกันแล้วกําลังจิตจะกลุ่มจะมีความวุ่นวายจะดึงไม่กลับความสามารถความความรู้ที่มีอยู่ดึงไม่กลับก็มีอาการกลุ่มและก็หลายคนกลับเป็นปฏิปักษ์กับพุทธศาสนาอันนี้ก็มีฉะนั้นสำหรับคนดีมีอยู่ผมคิดว่าคนในโลกนี้เพิเกิดมาหนึ่งชีวิต ทำให้คนเข้าใจพุทธศาสนาเพียงคนเดียวผมพอใจก็จเรียกว่าถ้าเขาผู้นั้นมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายไม่ประมาทในชีวิตแล้วก็เขาผู้นั้นตั้งใจมีความเคารพในพระพุทธเจา้าประธรรมพระอริยสงฆ์จริงทรงสินห้าบริสุทธิ์จริงสามารถระง,งับไปนวอนได้โดยฉับพลัน ทรงพอมีหานสีจิตตั้งไว้ในได้ความดีโดยเฉพาะว่าเราต้องการปณิพันธ์แค่นี้เป็นคนเดียวผมคิดว่าชีวิตนี้ผมได้กำไรได้กำไรชีวิตที่คนดีมีอยู่กันเท่านี้แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น <c oughs> คนได้รับการฝึกไปรักษาตัวไว้ได้จริงๆมีนับเกินแสนแสนได้เกินแน่ <c oughs> แต่เท่าจะจะเกินไปเท่าไหร่ผมไม่ทราบแล้วพวกนี้ที่ฟังทำได้แล้วมีความรักใคร่มีความสามาัคคีกันดีเป็นกรณีพิเศษดีกว่าไปเทศสอนเป่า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 เพราะว่าผมเทศเคยเป็นนักเทศมาเทศเท่าไรไม่สามารถจะทําให้คนมีกําลังใจดีขึ้นมาได้ไปเมื่อไรคนนั้นก็กินเหล้าอยู่ตามเดิมตอนนี้พอมาฝึกโมโนยิตที่เข้า ดีจริงๆ <c oughs> มีหลายคนพอคิดว่าคนที่เขาจะทำได้ต้องเป็นคนมีสินห้าบริสุทธิ์บาผูนนั้นอยากจะทำบ้างก็เลิกเล่าเลิกฝิ่นมาเลยตั้งวเป็นคนดีตลอดมาและบางคนยังไม่รู้รลีลาเข้ามาถึงอ้าวก็ห้ามกันแบบนี้หรือก็เลยไม่แปลกใจทำกับเขามั่งก็พอดีเขาไว้ด้วย เป็นอันว่ามโนมยิทธินี่เป็นครูเป็นแบบฉบับที่ดีเป็นเครื่องเตือนใจนรกอยู่ที่ไหนรู้จัก <c oughs> แล้วก็รู้ว่าตนเองเคยตกนรกขุมไหนมาบ้างใครทารําบาปความชั่วอะไรตกนรกขุมไหนไมีโทษย่างไงเห็นพบมาเองเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสถิฉันเพราะกรรมอะไรทราบและนอกจากนั้นยังรู้เรื่องของคนอื่นด้วย เวลาลงนรกอยากจะรู้ใครที่เป็นญาติเป็นพวกเป็นพ้องกันมีไหมในนรกกมน,น,นี่ต้องการทราบจากพบทันทีแล้วก็จะเรียกมาคุยกันได้แต่เวลานี้ญาติโยมที่ฉลาดผมก็เสียวเสียวเหมือนกันเสียวเสียวความสามารถของญาติโยมท่านไปนรกท่านก็นขอดูพระในนรกอันนี้ชื่นใจมาก ว่านารกขุมนี้มีคนที่เคยเป็นพระมีโทษระหว่างเป็นพระตายแล้วมีไหมขอดูสภาพเป็นพระเหลืองครับขอดูพระที่เคยรู้จักชื่อที่มีชื่อเสียงด้เคยรู้จักตัวมีไหมปรายกฏว่าพบทุกรายบางรายดีกว่านั้นอีกท่านใช้อันนาคาขตังสยานถามโตร,ระ ว่าพระองค์นั้นที่ยังไม่ตายเนี่ยเวลานิธาตกถ้าตายแล้วจะไปสวรรค์น,านารกภาพก็ปรากฏนานารกบ้างในสวรรค์บ้างที่อื่นบ้างและขอดูผลการกระทําของท่านปุณน,นั้นตั้งแต่เริ่มบวชมาทําอะไรบ้างปรากฏภาพชัดเหมือนกดูโทรทัศนี่ที่ว่า,านี้ไม่ใช่ตาสีตาสายคนรู้คนที่มีปัญญานะ ที่เรายกย่องเสวนว่าท่านได้ปริญญาบ้างท่านเป็นด็อกเตอร์บ้างนี่ท่านรู้กันแล้วก็ญาติโยงพุทธไวัสก็รู้ตามเวลานี้เข้าใจเรื่องพระมากบางคนถึงมาถามว่า้การเลี่ยไรการบอกอุนมันเคยทำเป็นประจำเราคนจะบอกชอบกันทำยังไงก็อบอกก็เป็นกำลังใจของญาติโยงอันนี้มาเรื่องเขาศรัทธามณนไห้าม การให้ทานกับคนที่ไม่มีศินกับการให้ทานคนที่มีศินบมิสุดค่าต่างกันหลายแสนเท่ายิ่งให้ทานกับคนที่มีความบริสุรรทธิ์ไปฟองจะมีค่าสูงมากบางท่านจจติยาเรียบร้อยหน้าเดือบสายหน้าไวหวนาบูชาแต่ลูกหลานไปดูเข้าโดดป๋องประโยชน์อาเวจีมานรกอันนี้เป็นที่น่าภูมิใจที่พระเจ้า ทรงประกาศพระศาสนาให้นักบวชไปปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นปูเทียนิยบ,บคุคคลเป็นบุคคลที่ชาวบ้านคนบูชาถ้าลาดท่าพระทางแบบนี้ชาวบ้านรู้ว่านี้จะได้เลือกนานาเนื้อนาบุญได้ตามชอบใจใครอยากได้นาดอนก็ทําบุญกับนาดอนใครอยากได้นารุ่มก็หวานข้าวหวานพืชกับนาุ่มใครอยากได้นาดีก็หวานพืชผลกับนาดี ถ้ามีเกับคนที่อยากได้บุญมากก็ทำบุญกับพระที่มีศินบรสุทริ์มีฌานสมาบัติเป็นพระอธิยะตามขั้นไปใครอยากได้นะรกไว้เป็นปัจจัยเป็นสมบัติก็ทำบุญกับนักบวชที่ไม่มีศินก็หมดเรื่องหมด,ร,หมดราวให้บรรดาญาโยมบริษรษัทต,ตัดสินใจเอาเองแต่ท่านผู้รับฟังอย่าลืมนะผมเองก็เสียวๆเหมือนกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมลงทุนตายแล้วจะลงนรกบขุมไหนท่านนั้นหลายจงจะคิดว่าผมเป็นผู้วิเศษนะครับผมเองก็ดอกเด็ดดอกเด็ดสงสัยเหมือนกันไอ้ขาข้างใดข้างหนึ่งมันแย่ลงในขุมมัหรือเปล่านี่ขอท่านนั้นหลายที่รับฟังโดยเฉพาะอย่าเยิ่งเพื่อนที่สวดสมัมรเรณอยาประมาทในชีวิตยอย่าคิดว่าเราดีแล้ว สอคติที่องค์สมเด็จพระทิพยกแก้วทรงตรัสว่าอัตนาโจทะยานานังจงกล่าวโทษโจย์ความผิดไว้เสมอเราจะได้ไม่ผิดต่อไปเดรรดาท่านทั้งหลายวันนี้บ้าเรื่องทองพอสมควรร่างกายก็ยังไม่ดีทัญนญาณบอกเวลาหมดแล้วนี่ขอลาก่อนขอความส่งสวัสดีพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดรัดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุก่ังสวัสดีครับ